สวัสดีเพื่อนๆนักทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับตอนนี้เราก็เข้าสู่ช่วงครึ่งหลังของเดือนมีนาคมแล้วนะครับ GoldAround เราก็ยังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับตอนนี้ราคาทองคำก็ยังคงปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาราคา gold spot ขึ้นทำ all time high แตะ 3,000 ดอลลาร์นะครับก่อนจะย่อตัวลงมาเล็กน้อยส่วนทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรจะสอดคล้องกับผลวิจัยของทางศูนย์วิจัยทองคำหรือไม่เดี๋ยวผมพูดคุยกับทางดร.พิบูลฤทธิ์ วิริยะผลผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำนะครับมาดูกันว่าทิศทางหลังจากนี้ราคาทองคำเองจะมีการปรับตัวขึ้นต่อได้หรือไม่แล้วก็ปัจจัยอะไรบ้างที่เราต้องติดตามกันต่อนะครับพูดคุยกับทางดร.พิบูลฤทธิ์เลยครับสวัสดีครับดร.พิบูลฤทธิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เรามาเจอกันเดือนละครั้งทุกครั้งมาเจอก็ต้องถามครับว่าเมื่อ all time high ทั้งทองไทย gold spot แล้วจะไปยังไงต่อครับสอดคล้องกับศูนย์วิจัยไหมครับ
ก็สำหรับผลการวิจัยของศูนย์วิจัยดัชนีความเชื่อมั่นทองคำ
อืม
เดือนมีนาคมนี้นะครับ ก็ชัดเจนครับว่าปรับตัวสูงขึ้นครับผม
ครับ
นะครับ แล้วก็แน่นอนว่า ปัจจัยที่น่ากังวลนะครับของ
อืม
ที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้น
ครับ
นะครับ ในช่วงนี้เนี่ยก็ไม่พ้นเรื่องของ ความกังวลเรื่องสงครามการค้า
อืม
นะครับ แล้วก็ตัวเรื่องทองคำในฐานะของความเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย
อือฮึ
นะครับครับสองตัวหลักๆครับผม
ผู้ประกอบการผู้ค้ารายใหญ่เอง ได้มองกันถึง 3,000 ไหมครับที่มันขึ้นมาถึงตรงเนี้ย
<coughs> จริงๆผมคิดว่าทุกๆท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักวิเคราะห์ภายในหรือนอกประเทศนะครับ
ครับ
ต่างก็เห็นอยู่แล้วครับว่าถ้าราคาทองสามารถเบรกตัวไฮเก่าที่ 2,955 เหรียญได้
อืม
นะครับ 3,000 เหรียญเนี่ยอยู่แค่ปากซอยครับผม
ครับ แล้วก็มาถึงจนได้แล้วครับตอนนี้
ใช่ครับผมก็มีแถมให้เล็กน้อยนะครับแถว
ครับ
3,000 กับอีก 4 เหรียญนะครับแล้วก็
อืม
มีแรงขายสลับลงมาจริงๆนะครับเพราะว่าถือว่าเป็น
ครับ
บางท่านอาจจะมองว่าเป็นแนวต้านทาง
จิตวิทยา
จิตวิทยานะครับว่าเลข
ครับ
3,000 เนี่ยมันดูจะแรงไปนิดนึงอะไรเป็นลักษณะนั้นก็มีแรงเทขายกลับออกมาถึง
ครับ
20 กว่าเหรียญเหมือนกันนะครับก็ถือว่าลงมาแรงกันขึ้นได้แรงแต่ลงมาก็ถือว่าลงได้แรง
อืม
นะครับแต่
แล้วเป้าหลัง
ถ้าเรามองว่าเขาขึ้นมาจาก 2,955 เหรียญเนี่ยนะครับ
ครับ
ขึ้นไปพีคที่ 3,400 เหรียญแล้วลงมาแค่ 20 กว่าเหรียญผมว่า
ยังน้อย
มันก็ยังพร้อมที่จะขึ้นได้อยู่
ใช่
นะครับ
มันเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นที่สวยเลยล่ะผมว่านะ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าเขาลงมาเนี่ยต้องเรียนว่ายังไม่พ้น 50% ของสิ่งที่เขาขึ้นมาเลยนะครับครับ
อืม ครับแล้วหลังจากนี้ล่ะครับเป้าจะวางยังไงดีครับ
ผมว่าต้องมองลักษณะของการย่อซื้อเป็นหลักเลยแหละครับตอนนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราดูเรื่องของ
ครับ
ข่าวสารต่างๆนะครับทุกอย่างมันไปในทางบวกทั้งหมดเลย
อืม อือฮึ
นะครับไม่ว่าจะเรื่องเงินเฟ้อนะครับของสหรัฐอเมริกาที่ดูดีขึ้นอันนี้ผมว่าเป็นตัวส่งตัวนำที่ดีมากๆเลยล่ะครับที่ทำให้เขาเบรกตัวไฮเก่าได้นะครับ
ครับ อื มๆๆ อือฮึ
แล้วก็เรื่องของตัวสงครามการค้าที่ดูเริ่มจะลุกลาม
ครับ
นะครับเริ่มจะลุกลามไปแทบทั่วทุกสารทิศ
อาใช่
นะครับส่วนนี้ก็น่าจะเป็นแรงผลักดันแต่ว่าอาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับออกมาอันนี้เป็นเรื่องปกติจริงๆนะครับสำหรับทองคำในรอบนี้
อืม ครับ
นะครับในรอบประมาณสัก 1-2 ปีนี้เราจะเห็นว่าทุกครั้งที่เขาทำ all time high ปุ๊บเนี่ย
ครับ
เขาจะมีแรงขายเทออกมา
อือฮึ
นะครับ ในลักษณะที่ว่าระดับประมาณปานกลางถึงรุนแรงเลยทีเดียวนะแต่สุดท้ายพอเขาตั้งลำได้ใหม่
อืม
นะครับเขาก็กลับขึ้นไปสู้กับไฮใหม่แล้วก็ได้ชนะไฮเก่าก็ได้เป็น
แล้วก็ไปต่อเนาะ
new high ต่อไปอีกจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแนวรับเนี่ยผมมองว่าณตอนนี้เองคงต้องไปรอรับตัวเก่าเลยนะครับที่ 2,955 เหรียญนะครับ
อืม ครับ
หลุดลงไปอีกเราก็จะเห็น น่าจะเป็นแนวรับเดิมๆ 2,925 เหรียญ26 เหรียญแถวๆนั้นนะครับแล้วก็
ครับ อืมๆ
แถว 2,900X นะครับ 2908 2,900 เหรียญอะไรประมาณนั้น
ครับครับ อืมๆ
นะครับผมว่าก็น่าจะทยอยซื้อได้ครับ
แล้วแนวต้านด้านบนล่ะครับถ้าหลุด3,000ไปแล้วจะไปมองกันแถวไหนดีครับ
ด้านบนเราเห็น 3,020 เหรียญ
อืม
นะครับ 3,020 เหรียญแล้วก็น่าจะเป็นโซนแถวๆสัก 3,040 ถึง 3,050 เหรียญ
ครับ
นะครับแล้วก็ไปต่อที่ 3,080 เหรียญแถวๆนั้น
อือฮึ
ครับผมมองเอาตรงนี้ก่อนเนาะค่อยๆ
นี่ ครับ <chuckles> ครับนี่เป็นมุมมองเดียวกันกับทางผู้ค้ารายใหญ่ด้วยไหมครับตรงนี้
ผู้ค้ารายใหญ่มองขึ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็มองจริงๆเนี่ยส่วนมากก็จะมองแถวๆ
ครับ
3,050 เหรียญนะครับ
อ๋อก็คือเป้าแรกใช่ไหมครับ
ครับผม ครับก็คือจริงๆตอนที่เราสัมภาษณ์ไว้ท่านเอาไว้ทุกท่านนะครับท่านก็มองว่าส่วนมากเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านก็มอง 3,000 เหรียญก่อนทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลยว่าโดนแน่ๆนะครับ
อื มๆ อืมไม่รอดไม่รอด
ได้แตะโดนแน่นอนนะฮะก็จริงตามที่ท่านนี่ผลออกมาแค่2วันก็ชัดเจนนะฮะว่าท่านก็แม่นยำจริงๆครับ
อืม <chuckles> ใช่ครับ อือฮึ ที่พวกแบงก์ใหญ่ๆต่างประเทศมองกัน3,100 3,150 3,200มีโอกาสไปถึงไหมครับ
มีโอกาสแน่นอนครับเพราะว่าที่ทุกๆครั้งที่ผม ได้รับคำถามนะครับผมมักจะย้อนกลับไปดูราคาทองคำย้อนหลังประมาณ20ปีนะครับว่า
อืม อืม
ส่วนต่างของราคาเนี่ยโดยรวมแล้วมันประมาณเท่าไหร่ นะครับ
อือฮึ
โดยเฉลี่ยเนี่ยเราจะเห็นประมาณ 15-20%
โอ้
15-20% ตอนนี้เราสตาร์ทต้นปี
ปี
นะครับที่ 2,650 เหรียญ
ครับ
นะครับถ้าเราตีตอนนี้ 15% มันถึงแล้วล่ะ
ถึงแล้วถึงแล้วใช่ครับ
นะครับถึงแล้วนะฮะ
อืม
นะครับก็เรียกว่าถึงหรืออาจจะ 12-13% อย่างนั้นนะครับ
ครับ
ถ้าเรามอง 15% เราอาจจะเห็นสัก 3,000 3,000 นิดๆนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดเขาไปแถว 20% จริงๆเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นบวกเข้าไปอีกจาก
ครับ
2,650 บวกเข้าไปประมาณ 530 เหรียญเราจะเห็น 3,180
ก็ไม่ไกลก็ไม่ไกลเกินจริง
ก็ ไม่ได้ยากเพราะว่าทุกๆวันนี้เนี่ยนะครับราคาทองคำปรับตัวคืนละ
อืม
50 เหรียญถึง 100 เหรียญเนี่ย
<chuckles> ครับครับ
สบายๆเลย
อืม
นะครับ ซึ่ง ก็
All time high นี่ all time high นี่เป็นการที่ใช้คำเปลืองมากเลย all time high all time high
ใช่ครับ 17 รอบแล้วครับ
ครับ <chuckles>
นะครับรู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดจะประมาณ 17 รอบแล้วนะครับ
อือฮึอือฮึ
ซึ่งถามว่าเวลาเขาขึ้นไปเนี่ยนะครับมัน100 เหรียญ50 เหรียญเนี่ยมันเยอะไปไหมในอดีตมันอาจจะเยอะนะครับถ้าเทียบกับฐานราคา
อืม
นะครับถ้าเทียบกับฐานราคา30 เหรียญขึ้น100 เหรียญเนี่ย
อืม
ซีเรียสเลยนะครับคือขึ้น 33%
ครับ <chuckles> ถูกถูกครับ
นะฮะแต่ว่าขึ้น100 เหรียญในขณะที่ฐานราคาเขาอยู่ที่ประมาณ 2,900 เหรียญเนี่ยผมว่า
เล็กน้อย
มันก็ไม่ได้นะฮะมันก็ประมาณไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ
ครับ อือฮึ
เพราะงั้นถ้าจะบอกว่า 3,180 ไม่น่ายากครับ
มีอะไรอยากให้ระวังไหมครับที่ทองคำอาจจะพลิกผันได้
ตอนนี้คงต้องจับตาดูเรื่อง ทุกๆประกาศของท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับเพราะท่านจริงๆต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับต้องเรียนว่า
ทำ อืม
บางวันท่านก็ใจดี
<chuckles> ครับ
นะครับบางวันท่านก็
Aggressive <chuckles>
ดูเดือดใช่ครับดูเดือดเพราะงั้น
ครับ อืม
เวลาท่านดูเดือดนะเราจะเห็น100 เหรียญ50 เหรียญขึ้นนะฮะซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าท่านมีแนวโน้มเบาบางลง
อืม อืม
เริ่มผ่อนปรนมีการเจรจานะครับลักษณะนั้นอ่ะผมว่าไอโอกาสจะลง50
อืม
เหรียญ100 เหรียญมันก็มีเหมือนกัน
มีเหมือนกันโอเค
นะครับครับ
ทองไทยล่ะครับทองไทย All time high เหมือนกัน47,600มาอย่างรวดเร็วมาก
มาใช่ครับก็ต้องรอรับครับที่
อืม
47450 เป็นไฮเก่าก่อน
อืม
นะครับแล้วก็ ซอยลงไปเล็กๆข้างล่างก็47200 47ถ้วนนะครับ
อืม
46500อะไรอย่างเงี้ยผมว่า สำหรับนักลงทุนทองคำแท่งผมว่าซื้อได้นะครับผมว่าซื้อได้ฮะก็ทยอยซื้อไปโรยไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ
ซื้อได้เนาะ อืม
แล้วก็ถ้าเกิดเขาขึ้นไปคงตอนนี้ก็ต้องเห็น 48,000 แล้วนะครับ
กำลังจะถามเลยเป้าข้างบนมองอะไรครับ 48,000เนาะ
นะครับ ใช่แต่จริงๆจริงๆผู้ค้ารายใหญ่มอง 47,900
อ่าก็กลมๆไปแล้วกันเนาะ48,000
นะครับซึ่ง กลมๆใช่ครับใช่
อืม
ก็ปีเดือนที่แล้วก็เป๊ะเลยนะครับว่าท่านก็มองแถว
ครับใช่
47,400 500 ก็มาจริงๆนะครับก็รอบนี้ก็คง
ๆอืม อืม
48,000 แล้วก็ลอกไปทีละ500 บาทละกัน
ครับ
ครับ
ก็ต้องถามทุกครั้งแหละครับมา47,000ตอนนี้ทองคำหลุดยากแล้วเนี่ยผู้ประกอบการเป็นไงบ้างครับ
ก็แน่นอน
เหนื่อย
ดูจากดัชนีความเชื่อมั่นปีนี้เดือนนี้นะฮะ
<chuckles> ครับ ครับ
ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่า คนอ่าน pie chart ตัวที่นักลงทุนซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นร้านทองเนี่ยร้านทองน้ำตาไหลเลย
ครับครับ
นะครับปกติเนี่ยนักลงทุนจะซื้อประมาณ
<chuckles>
60% ขึ้นไปนะครับน้อยสุดก็ประมาณ 52-53% รอบนี้เหลือประมาณ
อ๋อ อา
30 กว่าเปอร์เซ็นต์
อา
แสดงว่าผลของราคาที่ปรับตัวสูงขึ้นมาเนี่ยมันรุนแรงเกินคาดจริงๆครับ
มีผลนะ แล้วผู้ประกอบการพวกทองรูปพรรณทำไงครับดรบุริ <chuckles>
ตอนนี้ก็คงต้อง พยายาม play safe
Play safe เนาะ
นะครับ play safe นะครับแล้วก็ คงแต่ก็ยังดีครับที่ยังมี เรื่องของนักลงทุนทองแท่งที่ยังมีซื้อมีขายนะครับ
อา อาเข้ามาช่วยเหลือนะ อืมอืม
ก็เข้ามาช่วยเหลือก็ทองคำก็ยังดีที่ว่าซื้อก็มีส่วนต่างอยู่บ้างขายก็ยังพอมีส่วนต่างอยู่บ้างตอนนี้ก็คงต้องลดต้นทุนอะไรต่างๆนะครับใช่ครับ
อืม อืม <chuckles> ครับ อือฮึๆโอ้โฮก็เอาใจช่วยผู้ประกอบการแล้วกันนะดรบุริเนาะ
ครับ ใช่เลยครับใช่ครับผม
โอ้โฮผมว่า น่าจะอีกนานเลยนะกว่าที่กำลังซื้อของคนจะมีเทียบเท่ากับการปรับตัวขึ้นของราคาเนาะ
ผมว่า
ไม่รู้จะทันกันจุดไหนนะ
สำ คัญที่สุดเลยนะฮะคือสภาวะเศรษฐกิจไทยฮะ
อืม
ถ้าเศรษฐกิจภายในประเทศเราดีนะผลผลิตทางการเกษตรนะครับผลไม้ข้าวราคาดียางราคาดีนะครับซื้อขายต่างประเทศคล่องตัว
ได้ราคาดีนะ อืม อืม
เมื่อนั้นล่ะครับเงินก็จะต้องย้อนกลับเข้ามาในทองคำแน่นอนเพราะว่า
อืม
ลูกค้าของเราเนี่ยก็คือเรียกว่าพี่ๆน้องๆนะครับที่
ครับ
ค้าขายกันอยู่ทั้งนั้นเองนะครับเพราะงั้นส่วนมากเซฟวิ่งของเขาก็คือทองคำนี่แหละครับผม
อืมๆๆๆๆ อืมก็คือก็ยังมองว่าถ้าเกิดเศรษฐกิจดีเงินเหลือก็ยังจะซื้อทองคำเก็บเหมือนเดิมเนาะ
แน่นอนมากน้อยยังไงก็ต้องซื้อครับผม
ต้องซื้อนะโอเคได้ครับขอบพระคุณมากคร
ใช่ครับ ครับผมคัรับขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ ต้องขอบคุณดรพิบูลฤทธิ์วิรผลผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำด้วยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้อย่างที่ดรพิบูลฤทธิ์มองแล้วครับหลังจากที่ราคาทองคำทั้ง gold spot และทองคำไทยขึ้นทำ all time high นะครับแนวโน้มก็ยังคงไปได้ต่อนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วหลังจากที่ทำ all time high อาจจะมีการพักตัวเล็กน้อยนะครับแล้วก็เมื่อตั้งตัวกันได้ก็อาจจะบวกไปต่อนะครับปีนี้เป้าหมายระดับ 3,100 ก็มีโอกาสที่จะได้เห็นนะครับอาจจะทะลุไปมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปแต่ว่าก็ต้องระวังแนวนโยบายของมันมีทำด้วยนะครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้ยังคงส่งผลต่อราคาทองคำอย่างค่อนข้างชัดเจนนะครับนักลงทุนก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับต้องขอบคุณดรพิบูลฤทธิ์วิริยะผลผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำที่มาร่วมพูดคุยในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ